สวัสดีค่ะ คุณภูตะวันใช่ไหมคะ
ค่ะ เอา J แดงที่ดู
เฮ้ยเขาเจ้ามาคอมเมนต์เขาเจ้ามาคอมเมนต์จำเสียงได้จำเสียงได้ว่าซั่น
อ๋อ ค่ะ
<laughs> เอาเอาไปให้เลขช่องอื่นบ่เขาเจ้าคือรู้จัก
ค่ะหนูออกช่องบ่าวเฒ่าจ้ะเจ๊แดง
โอ้ แม่นหว่าออกมาจากงวดล่ะค่ะ
จ้ะ หนูหนูออกแต่แต่ก่อนๆหนูออกให้บุญพลาพอดีหนูหนูหยุดให้บุญพลาแล้วบัดนี้หนูให้บ่าวเฒ่าจ้ะค่ะ
โอ้ออกดีบ่ค่ะเลขน่ะ
ก็ก็ไป เรื่อยๆล่ะค่ะ J แดง
อืมเขาเจ้ามาคอมเมนต์หลา
โอ้
ยหลาย
โต เอฟ ซี เขาไปคอมเมนต์บ่
แม่นเสียงคุณตะวันคุณภูตะวันคุณภูตะวันด้วยหลายคน <laughs> บัดนี้มีคนหนึ่งบอกว่าคุณภูตะวันมีเซนส์ให้เลขช่องบ่าวเฒ่าว่าซั่นเด้ เจ๊แดงก็เลยโทร
แมนค่ะ แมนค่ะ
อ๋อคนเดียวกันเนาะ จำเสียงได้เขาเจ้าว่าน่ะ
จ้ะคนเดียวกัน
J แดงแล้วบ่รู้จัก <laughs> โอ้ย เออเคยให้เลขเอาบ่ให้ J แดงบ้างบ่งวดนี้ได้ตัวใด
โอ้ยไห้ไห้ไห้ที่กันเบิดล่ะ J แดง
เนาะโอ้ย J แดงก็บ่รู้จักบ่ได้ถามบ่แนะนำตัวเนาะเอ้ย
ค่ะ
<laughs> คันคัน เอฟ ซี บ่มาคอมเมนต์ก็บ่รู้เด้
เออหนูก็ว่าอยู่โอ้ยเก่งต้องมีคนจำเสียงคุณนายได้ค่ะค่ะคิดอยู่
อืมเขาจะว่าคุณนายภูตะวันคุณนายชื่อคุณนายชื่อคุณนายหรือว่าชื่อคุณภูตะวัน อืม
อันคุณนายนี่คือคนอยู่นำกันนี่เอิ้นกันคุ้นกันเอิ้นหยอกกันแล้วก็เลยได้ตำแหน่งคุณนายมาน่ะเจ๊แดง
อ๋อ อ๋อ อ๋อคนเอิ้นคนเอิ้น
ก็เลยติดปากคุณนายจ้ะแต่ว่าภูตะวันนี่เป็นชื่อเฟซค่ะชื่อเฟซภูตะวัน
อืม อ๋อ บ่โอ้เจ๊แดงไปติดตามบ้างภูตะวันซื่อๆเนาะเฟซเนาะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ฮ้วยคันเจ๊แดงลงคลิปนี่คนสิไปเป็นเพื่อนหลายเดะนี่เนาะคันแม่นเนาะ <laughs>
ลงก็ได้
อัน
J แดงหนูก็บ่ได้ว่าหยังได้ล่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะแบ่งปันเนาะ แบ่งปันกันบุญไผบุญมัน
ค่ะ ป้าป้าเอาสมุดบันทึกกันที่ให้ช่องบ่าวเฒ่ามาดูป้า
บุญไผบุญมันเนาะ
สมุดบันทึก
สิได้เห็นกันบ่เนาะกับคุณนายภูตะวันนี่เนาะอยู่ไสเนาะ
ค่ะ ได้เห็นค่ะได้เห็นค่ะเดี๋ยวก็ได้เห็นค่ะ
บ้านนาคาเนาะ บ่ทันเข้าไปนาคาซื้อเสื้อผ้าจักเที่ยเด้อตลาดนั้นบ่ทันเคยไป
ค่ะ
มีแต่ผ่าน
ค่ะ
แต่ผ่าน
ค่ะได้เห็นค่ะได้เห็น
เขาคนหลายบ่ค่ะซุมื้อนี้
เมื่อนี้บ่ค่อยมีคนดอกเจ๊แดงตั้งแต่มีอันนี้มาบ่ค่อยมีคน
อืม เห็นแต่เขาเจ้าถ่ายใน ที วี หรือว่าในภาพเนาะเป็นตลาดเสื้อผ้าเนาะ
ค่ะ
โด่งดัง โด่งดัง
ค่ะ
คันบ่มีโรคมีภัยอันนี้มาคนก็สิหลายคือเก่าเนาะถึงหน้าฤดูหน้าฤดูนี้นะ
ค่ะ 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 วันนี้กำลังรอเลขล่างน้ำพออยู่
อ๋อบ่ทัน
พอวันนี้พ่อว่าในมาบอกเลขล่าง แต่ว่าเลขบนพอให้มาแล้ว
อ๋อ เลขบนให้มาแล้ว
พอช่องบ่าวเฒ่ากลับไปลงแล้วล่ะค่ะ
อืม อ๋อ
มาอยู่คือรู้จักพูดแต่ว่า
หวย
บ่คือนี่ก็บ่ได้ว่า
<laughs> เอฟ ซี มาคอมเมนต์หลาย อ้าวแม่นบ่ก็เลยลองโทรลองโทรหานี่ล่ะ <laughs>
ค่ะ ค่ะเลขเด่นเจเจแดงเลขเลขบนค่ะ
เพราะ
เลขเด่น
ค่ะ
เลขเลข ค่ะ
ค่ะบนเนาะ
ค่ะเจ็ดค่ะ
เจ็ดตัวเดียวค่ะ
ค่ะ
ค่ะเขียนแล้วค่ะ
ค่ะ สามตัวห้าเจ็ดสี่ค่ะ
ห้าเจ็ดสี่อ๋อมีหน้าล่ะมันดังเนาะ
ค่ะ
สามตัว
ห้าเจ็ดสี่
ห้า เจ็ดสี่อ๋อ
ค่ะ
เฉพาะดัง
สองตัวสองตัวเน้นที่เจ็ดสี่กับเจ็ดห้าค่ะเจ็ดสามเป็นตัวกัน
เจ็ดสี่ เจ็ดห้า
ค่ะเจ็ดสามเป็นตัวกันค่ะ
กันเจ็ดสามเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อนี่บน
แต่เลขเลขพ่อนี่ถ้ารักรักนี่จะบ่จะบ่ค่อยพลาดค่ะรักเด่นตัวเดียวของเรานี่จะ
ฮะ โอ้โห
จะบ่พลาดค่ะ
ป๊าด พ่อพ่ออันใดนี่ พ่อ
อันพ่อปู่นี่แหละค่ะพ่อปู่
พ่อปู่
สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่แหละค่ะ
ป๊าดมื้อใดเจ๊แดงสิมีบุญญาได้ไปไปแท้แน่นอน เดี๋ยวออกออกถูกงวดนี้เจ๊แดงไป บ่ไกลกันเนาะ
ค่ะบ่ไกลก็ยังว่าอยู่ว่าเอ้าเป็นหยังคือไปฝันเห็นนั่น
อืม
บรรพบุรุษบ้านเจ๊แดงภูมิบ้านเจ๊แดงหนูก็ยังยังคุยกันนะ
บ่ อ๋อ เดือนสกาวว่า ปู่ ปู่อยู่นำเรานี่ล่ะแม่ว่าซั้นเดะเพิ่นว่า สิแม่นบ่
แม่นค่ะ แต่ว่าบ่อยากเว้าหลายเนาะค่ะคันเว้าออกคลิปก็บ่อยากเว้าไปหลายซื่อๆ
บ่ อ๋อค่ะค่ะ
ก็พอจะรู้อยู่ค่ะก็พอจะรู้อยู่ค่ะ
น่ะ เดือนสกาวว่าปู่ว่าซั้นเดะคุยสู่เพิ่นฟังเว้าสู่เพิ่นฟังปู่อยู่นำเรานี่ล่ะแม่ว่าซั้นเดะเพิ่นว่านั่นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
นี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวรอเลขล่าง เพราะว่างวดนี้เลขล่างเรายังบ่มาให้งวดที่แล้วเราให้เก้าหาเลขล่าง
อืม งวดห้า อ๋องวดบนบนบนถูกบ่ค่ะ เจ๊แดงก็หาตัว
เลขเลขตัวเดียวเราน่าจะแน่นอนเลยค่ะ เลขเลขเด่นเราตัวเดียว เลขคูณตัวเดียวนี่แน่นอนเลขอีพอถ้าเราให้ตองหวดมาคือเป็นบนอย่างเดียว
อืม นี่นี่คือได้แล้วแม่นบ่
โดนๆไปสิสลับหลัง
นี่คือได้แล้วแม่นเนาะนี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดสี่เจ็ดห้า
เจ็ดนี่คือเข่าแล้วค่ะ เจ็ดนี่เข่าแล้วค่ะ เจ็ด
เฉพาะห้ามันดังมาจากไสเจ็ดห้าเนาะ อืมเจ็ดสี่ดังมาจากไส เลข
เพิ่น
มีที่มา
บ่าวเฒ่าเราลงตั้งแต่ก่อนต่อต่องวดจากมื้อยายที่เราเอาลงคลิป
อ๋อต่องวดเลยแม่นบ่
ค่ะ
บ่าวเฒ่าก็คนบ้าน
จ้ะ
J Dang นี่ล่ะ
บ่ค่ะ
จ้ะเพิ่นเพิ่นอยู่กรุงเทพตลอดตั้งแต่ออกโรงเรียนตั้งแต่เด็กน้อยจนจนว่าเฒ่าคือว่าล่ะ
จ้ะ
<laughs> อยู่นี่
ค่ะ
โอ้ยอยู่นี่เพิ่นบ่ได้ชื่อบ่าวเฒ่าเนาะจักเพิ่นได้เมียบ่ได้เมียบ่รู้เพิ่นชื่อเพิ่นชื่อหยังก่อชื่อเพิ่น
ค่ะ ช่อง ช่องเล่าบ่าวเฒ่าค่ะ
แม่นบ่าวเฒ่านี่เพิ่นชื่ออยู่บ้านนี่
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นน้องของหมู่เพิ่นมาบ้านยายตายเอ้ยแม่นอยู่ยายเสียบ่น้ออ๋อมีมีมีคนเสียมีญาติเพิ่นเสียเพิ่นเลยมาเพิ่นทำคลิปกินเที่ยวนี่ล่ะเอ้ยกินทำอาหารบัดนี้พหัสก็เลยแนะนำพหัสก็เป็นหมู่หมู่อ้ายเพิ่นเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ้ไอ้เด่นเสียไอ้เด่นเสียบ่าวเฒ่าก็เลยมาบัดนี้ก็เลยแนะนำว่าให้มาทำคลิปหวยเดี๋ยวสิแชร์ให้พหัสว่าพหัสก็แชร์ให้
ค่ะ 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 ค่ะ
J Dang ก็แชร์ให้เพิ่นก็เลยผ่าน
จ้ะ
บัด
จ้ะ
บัดพอผ่านแล้วบัดนี้นำเชียก็เลยโทรมาหา J Dang แม่ซอยหนูแหน่แม่ซอยแชร์ให้หนูแหน่ซั้นเดะก็แชร์ให้หลายคลิปจนผ่านนำเชียก็ได้
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นเป็นเพื่อนบ่าวเฒ่าทีมงานกัน
ค่ะ ค่ะค่ะอันนี้คือพอเรามาให้ตองวดเนาะเราก็ให้เป็นปัญหาล่ะปัญหาเราก็ก็บ่ได้ให้ยากดอกเราให้ปัญหาเราให้ง่ายอยู่ผู้หญิงน่ะเตือนมันถือปลามาเทปลามาปลานี่เทบักหลายเลยเด้บาดนี้คุณนายน่ะก็เลยถามเราว่าคือสิมีเจ็ดดูแท้แต่ถ้าถ้าถ้าปลาเราน่ะมันจะเป็นเจ็ดเราก็เลยบอกว่าเจ็ดนี่เขาเลี้ยงไว้แล้วว่า
บ่ ค่ะ อืม อ๋อ
บัดนี้งวดนั้นที่ว่าเจ็ดมาดูแล้วว่าหยังซื้อเจ็ดเลยเพราะว่าพญานาคกันคนสร้างพญานาคหลายแล้วก็บอกจังซี่เลยเด้
ค่ะ
ตอนตอนที่คือเราเราจะเราจะเว้าเป็นแบบว่าประมาณว่าจะบ่ยากจะบ่ยากง่ายแต่บัดนี้เราก็เลยเว้าเป็นเป็นในๆแล้วย้ำปัญหาเราว่าผู้ชายเนี่ยนั่งกินอยู่กลางในบัดที่นี้คุณนายน่ะผัดผัดบ่มักหาเจ็ดคุณนายน่ะมักเจ็ดสี่คุณนายก็เลยจับหลักจับหามาใส่หลักร้อย
อ๋อ อืมห้าใส่หลักร้อยผู้ชายอยู่ตรงกลางก็สิเป็นห้าห้าเจ็ดเนาะคันความเพิ่นเว้าเนาะ
ค่ะ ค่ะปกติอันผู้ชายนั่งกินอยู่กลางน่ะมันจะเป็นหาอยู่อยู่หลักสิบ
แม่น
แต่ที่นี่คุณนายมาเจ็ดสี่หลายก็เจ็ดมาสี่เจ็ดเจ็ดสี่หลายก็เจ็ดหาเจ็ด
อ๋อสี่
แต่ว่าก็คือจับหกประตูคือเก่าล่ะค่ะ
สี่น่าจะมากกว่าห้าแม่นบ่คะ
แต่แต่เราตัวเราเน้นน่ะเราจะเน้นเจ็ดหลักเราน่ะเราจะเน้นเจ็ด
ค่ะ
เพราะเพราะว่าเราเอาเจ็ดนี่มามาเน้นมามาเน้นเป็นตัวยืนนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะแล้วแล้วแนวแนวเราบอกหนูนี่เจ็ดมันมาสามงวดติดแล้วเนาะค่ะตั้งแต่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแล้วก็เจ็ดสามมาถึงวันนี้มันถึงวันที่สี่หนูก็เลยถามว่าว่าเอาขึ้นมาดูแต่พอเราก็เลยว่าเลี้ยงไว้เราว่า
อ๋อโอ้น่าจะเป็นบนอีหลีค่ะ เพราะว่าสี่เจ็ดเขาเจ้าดับล่างมากเนาะ
จ้ะแล้วบัดนี้งว้ดที่แล้ว
โอ อ้าว
เราก็บอกว่าเลขเขาจะล็อกมันก็ล็อกเป็นสามแปดไง
มา
ล็อกตัวเก่าเป็นสาม
อืมอ้าว ตัวเดียวกัน
แต่ว่าบ่บ่ได้ซื้อดอกสามแปด
ตัวเดียวกันค่ะ ตัวเดียวกันกับหวยพ่อพรมาโค้งสุดท้าย ห้าเจ็ดสี่
ค่ะ
เจ็ดสี่ตัวเดียว
ค่ะ
โอ้ ตรงกันพอดีเลยเดี๋ยว J แดงหาซื้อไว้ว่างคลิปนี่ล่ะ
จ้ะ
ค่อยถูกหวยรวยๆไปนำกัน
ค่ะเมื่อเมื่อวานนี้
ก็เอ้า
วางเถาลำโพงมาอยู่แล้วมาถามเลขล่างยังพอยังบ่หายเลขล่างเดี๋ยวรอก่อน บ่แน่อาจจะคืนนี้หรือคืนสุดท้ายเช้าๆค่อยลงน่าจะทันอยู่ดอกก็เลยวางสิแต่ว่างวดนี้เราเงียบเราเงียบค่ะตกใจ
อ๋อค่ะ
J แดงเอิ้นพูดแต่ว่าเลยตกใจ
<laughs> ก็ลองว่าถ้าแม่นจริงเนี่ยก็สิแม่นต้องได้รับคำตอบหรือว่าจั่งใดเลยนะ บ่ต้องถามก็ได้
จ้ะ
เอฟ ซีคอมเมนต์หลายเสียงคุณภูตะวันเสียงคุณนายภูตะวัน
จ้ะ
ลางคนเนาะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็เลยว่าเอ้าเพิ่นให้จั่งใดคนคือรู้จักอ่านไปอ่านไปก็มีบอกว่า บ่าวช่องบ่าวเฒ่าว่าซั่นเด้อีกคนหนึ่งว่าคุณภูตะวันให้ช่องบ่าวเฒ่าว่าซั่นเด้
จ้ะ
ว่า
ค่ะคือคืองวดที่แล้วนี่คือพอเราให้เจ็ดอยู่แล้วแม่นบ่ค่ะ
อืม ค่ะ
พอดีหนูไปไปนิมิต J แดงนี่หนูก็เจาะเข้าไปเลขอันนั้นเลยเด้ค่ะ
โอ้มีหน้าล่ะถูกหลายเนาะ
ค่ะหนูก็เจาะเข้าไปเลยเด้ค่ะ เพราะว่าหนูก็บอก
อ๋อ
J แดงอยู่ว่าหนูจะได้เปรียบตรงที่หนูมีเส้นและมีสัมผัสไง
อืมก็เลยถูกหวยบ่อยแม่นบ่คะเขาเจ้าว่าถูกหวยทุกงวด
ถ้าถ้าจะเว้าไปแล้วเนาะ J แดงหนูน่ะถูกมาแปดเก้าปีแล้วเด้ค่ะหนูจะเก็บกินมาตลอด
ถูกทุกงวดบ่คะ
มันคันว่าทุกงวดมันก็ก็แทบทุกงวดเนาะ J แดงเพราะว่าหนูจะเล่นหนูจะเล่นคูณสิบเก้าไว้อยู่แล้วจังสิรักมันจังสิ
ก็แทบแม่นๆๆแม่น คู่คูณสิบเก้านี่คืออิหยัง J แดงยังบ่รู้
คือคือเจ็ดคูณสิบเก้านี่เจ็ดนี่ไปกลับทุกตัวเลยค่ะเจ็ดคูณสิบเก้า
อ๋ออ๋อๆๆเข้าใจแล้วค่ะ
ค่ะคือหนูจะได้ได้ตลอดน้ำน้ำเลขตัวเดียวนี่คือหนูจะได้ตลอดถ้าเลขตัวเดียวเขาสิค่ะ
อืม บัดนี้เซียน
แม่นแม่นตัวประกบที่หนูเจาะออกไปบ่เขาขอตะลักหนูเขาคือหนูก็อยู่ได้จังซี่แหม J แดง
คือคือบ่เอาหวยไผเอาของเจ้าของพอแม่นบ่
แม่นค่ะคือค่ะเอาเอาแต่พ่อผู้เดียวคันพ่อให้แม่นแม่นสิดังมาแม่นฝันมาบ่ตรงก็ต้องซื้อค่ะคันเล่าให้
อ๋อ อืมแต่ว่าเที่ยวนี้เพิ่นให้เจ็ดจับคู่หนึ่งสองสามสี่ห้าค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าจับไปเลยเพิ่นว่าน่ะ แต่ว่ายังบ่ทันได้ซื้อเจ็ดสาม
อืม เจ็ดเลยค่ะ
เจ็ดสองยังบ่ทันได้ซื้อ
ค่ะเจ็ด ค่ะ
<coughs> ก็ซื้อได้คือกันเนาะ
งวดนี้งวดนี้ก็มีความรู้สึกว่าหนูก็จะได้หนักๆประมาณนี้ล่ะรู้สึกว่ามันมีแต่ได้ของหนักๆ
อืม ตัวสอบแม่นบ่คือสิสิได้ตัวสอบเลยเนาะถึงสิได้หนักเนาะ
จ้ะ คือคือ
อ๋อ
หลักเจ็ดเจ็ดติดออกมานี่คือหนูหนักเลยค่ะหนูเล่นหนักเลยหลักเจ็ดค่ะ
ทุกตัว อ๋อ
หนูซื้อพันคูณพันเลยค่ะสิบเก้าประตู
ป้า
พันตัวคูณพันตัวเลยค่ะสิบเก้าประตู
อ้าว ฮะ พันตัวป๊าดล้านหนึ่งบ่
อุ้ยหนูเล่นหนูเล่นงวดละบ่หน่อยได้ J แดงหนูเล่น หนูซื้อ
อืม J แดงบ่กล้าซื้อบ่มีเงินซื้อปานนั้นนะ <laughs> อย่างหลายก็ห้าแสนหกแสนเนี่ยตายแล้ว
ถ้าถ้าต่ำสุดหนูก็เล่นสามแสนน่ะสองแสนสามแสนต่ำสุด
ป๊าด
หนูก็เล่นอย่างละสามร้อยตัวห้าร้อยตัวอืม
ป๊า
หลัก
ด
เมื่อกี้รักหนูก็เล่น
อืม โอ๊ยถูกทุกงวดก็พอน่าเล่นอยู่เนาะ
เล่น กะกะรักมันได้ทุกงวดอ่ะ
อืม
J แดง แต่แต่งวดสองเจ็ดมันบ่ดีพอแล้วว่าเอามาล่ำลง
อืม
สองเจ็ดน่ะพอแล้วให้แล้วให้สองเจ็ดตัวเดียวแล้วบอกว่าต้องเอามาล่ำลงให้พอวันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วว่า
อ๋อ
สองเจ็ดมาได้หลายได้ทั้งหลังได้ทั้งโจกประกบ
ก็ลงไปแล้วแม่นบ่คะ
โดนโดนเราจะบอกแบบนี้
โอ
คือเราบอกว่าถ้าเราบอกเลขตัวเดียวนี่คือสินเราบ่ขาด
้ ค่ะ
อืม
อืม
ถ้าถ้าโดนโดนเพิ่นก็จะบอกจังซี่งวดที่แล้วเมื่อกี้เลขล่างเพิ่นบอกว่ามีผู้ชายมาบอกว่าวันที่เก้าให้ไปไขหอเขาก็เลยว่าคือสิไปไขวันที่เก้าคือผ่านมาแล้วไขหอเขาพ่อบอกให้ไปไขวันที่เก้าตื่นขึ้นมากะตีใจเก่าหาเลยค่ะ
โอ้ยสาธุ
เลขล่าง
โอ้ยบอกแหน่เด้อค่ะเด้อ ไลน์มาบอกแหน่ แล้วก็อั่นที่ที่ที่ว่า
ค่ะเดี๋ยวงวดนี้ยังยังบ่ยังบ่ได้ยิน
ที่ว่า J แดงว่าสิถูกหวยก็มีสิทธิ์เด้อค่ะเพราะ J แดงซื้อเจ็ดสี่เจ็ด อั่นสี่เจ็ดแล้วก็เจ็ดห้าห้าเจ็ดของอั่นเซียนหนองคาย แม่นบ่ล่ะนี่ก็มีก็มีสองชุดนี้นำคือกัน
จ้ะ
เนาะค่ะ
เอฟซี ก็จำดีดีเนาะฟังเสียงวงมีลูกก็จำได้เนาะ เอฟซี
<laughs> เนาะก็เสียงก็ก็เสียงธรรมดาเดะเนาะบ่ได้มีอิหยังเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะบ่บ่ได้เว้าว่าคุณนายบ่ได้เว้าว่าภูตะวันเลยเพิ่นก็ยังจำได้
อือ เออเสียงเสียงอ่อนๆหวานๆบ่ฮึเสียงแต่ละคนเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าของแต่ว่าเสียงคุณภูตะวันนี่มันมันจะอิหยัง <coughs> คนเสียงโทนนี่มันหลายน่ะค่ะ J แดงก็จำบ่ค่อยออกเด้ออาจเสียงหนุ่มๆเด็กๆสาวๆอยู่จั่งซั้นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
อือ
หนูยังหนูยังตกใจเลย J แดงเอิ้นหนูภูตะวันหนูยังตกใจเลย
<laughs> ก็แม่นแท้คันคันคันแม่นอั่นแท้ก็สิตอบเลยก็คิดว่าเนาะ
จ้ะแม่นค่ะภูตะวันเนี่ยล่ะค่ะ
อืมโอเค ค่ะค่ะขอบคุณมากๆค่ะที่ให้ข้อมูลแต่ว่าอย่าลืมเลขล่างเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ ค่ะค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวสิเอาเข้า LINE เนาะค่ะเนาะ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะมีโอกาสได้เจอกันเด้อ
ค่ะ
ขอ J แดงเจอบ้างเนาะคนมีบุญคนมีดวงน่ะเนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ
โอ้ยขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะ เพิ่นก็สิระดับหนึ่งโอ้ย จ้แดงอยากเจอเลขเพิ่นถูกบ่อยๆเนาะ คนมีบุญคนมีดวงคนมีวาสนาเนาะ แล้วก็เพิ่นบ่แพง เนาะเพิ่นบ่แพงเพิ่นบ่หวง โปรดภายให้โชคไผบุญนำมัน ก็ซื้อตรงๆเจ็ดสี่เจ็ดห้าจั่งซี้ ถ้าเราบ่มีดวงมันก็สิไปออกเจ็ดของเพิ่นหลายเดะเจ็ดหนึ่งฮอดเจ็ดเก้าเด้ค่ะท่านผู้ชมเนาะ คนซื้อนำกันหลายๆมันสิบ่ถูกเด้ค่ะเจ้าว่านั่นนะ <laughs> ซื้อตัวอื่นไว้ในเด้อเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเนาะค่ะกันไว้เบิดนะต้องถูก นะคะเอาโชคไปบุญมั่นซื้อ ซื้อหลายได้หลายซื้อน้อยได้น้อยเนาะค่ะซื้อหลายเพิ่นก็ลงทุนไปหลายยามเสียก็เสียเสียหลายแต่ว่าโอกาสเสียน้อยเด้คันซื้อคือ จ้แดง <laughs> โอ้ยซื้อหว่านแหถือก็ได้แต่ทุนหรือได้กำไรนิดหน่อย ซื้อหลายอาจารย์เนาะค่ะเนาะไผว่ามาตัวใดซื้อเบิดเนี่ย ตาม จ้แดงบ่ได้ดอกเนาะเอาสนใจครีมก็ทักมาเด้อค่ะท่านผู้ชม เอ่อ night cream day cream พร้อมสบู่โฆษณา สุดยอดเลยค่ะ สบู่ จ้แดงคนเดิมนี่สุดยอดเลย อ่ะทักมามีวิตามินอีวิตามินซีมอยเจอร์ไรเซอร์หนานุ่มหนาเด้ง ค่ะท่านผู้ชม เนาะผู้สาวใส่เด็กๆอายุสามสิบสี่สิบใส่ให้ได้ผลเร็วค่ะหน้าหยาบๆแก่ๆคือ จ้แดงได้ผลช้าแต่ว่าก็ได้ผลดีที่สุดนี่หน้านุ่มลงนุ่มลง <laughs> โอ้ย ค่ะท่านผู้ชมเอาแค่นี้ละเนาะขอบคุณคุณตะวันแล้วก็ คุณนายภูตะวันแล้วก็ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เขามาชมเป็นกำลังใจให้ จ้แดงนะคะ ขอให้ถูกหวยรวยๆไปด้วยกันงวดวันที่หนึ่งหกพฤศจิกายนสองห้าหกสี่นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย